สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม รูปเหมือนปั๊มพิมพ์จิ๋ว หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2562 องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง สร้างจำนวน 499 องค์ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์ ส่วนด้านหลังเขียนว่าวัดห้วยด้วน มีตอกโค้ดด้านหลัง องค์นี้เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ พระคัดสภาพสวย ไม่มีตำหนิเลยครับ ด้านล่างมียิงเลขตอกเลขนะครับ ถือเป็นรูปเหมือนปั๊มสร้างเหมือนหลวงพ่อมากนะครับ ส่วนด้านหน้ากล่องจะเขียนว่ารูปเหมือนปั๊มพิมพ์จิ๋ว หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2562 ตามประวัติ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นผู้สืบทอดพุทธาคม จากหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล และเป็นเหลนแท้ๆของหลวงพ่อเทศ สืบสายวิชาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล หลวงพ่อโหมดวัดโคกเดื่อ จากคำทำนายของหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล ซึ่งเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน มีอภิญญาแก่กล้า มีหูทิพตาทิพย์ หยั่งรู้อดีตกาลและอนาคต ท่านมีวิชาแก่กล้า เป็นที่เลื่องลือมาช้านาน ถือเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองปากน้ำโพ ที่มีลูกศิษย์ มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย ลูกศิษย์ท่านเช่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อโหมดวัดโคกเดื่อ หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล มีเรื่องเล่าขานถึงตอนก่อนหลวงพ่อเทศ จะมรณภาพว่า หลวงพ่อเทศได้สั่งให้หลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออิน และหลวงพ่อหมึกว่า ในปีจอ ถัดไปจะมีลูกหลานท่านมาเกิด มาเพื่อรับใช้ พระพุทธศาสนา จนหมดอายุขัย ลูกหลานคนนี้ จะมาสืบทอดวิชากรรมฐาน และพุทธาคม ที่ท่านได้ ถ่ายทอดเอาไว้ ขอให้ลูกศิษย์ท่านทุกคน ช่วยกันอบรม สั่งสอน และถ่ายทอดวิชากรรมฐาน พุทธาคมให้ด้วย เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายได้ฟัง ก็รอคอยว่าจะมีเด็กคนใด เกิดในตระกูลหลวงพ่อเทศ เกิดขึ้นมาตามคำ ทำนายของท่าน กระทั่งวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 ครอบครัว หลานของหลวงพ่อเทศ ได้คลอดบุตร คนหนึ่งออกมา โดยตั้งชื่อให้ว่า เด็กชายพัฒน์ ถือว่าหลวงพ่อท่าน เป็นเกจิ ที่สืบสายวิชาของจังหวัดนครสวรรค์ ในยุคปัจจุบันนะครับ องค์นี้เป็น รูปเหมือนปั๊ม จิ๋ว ของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน เนื้อทองเหลืองสร้างเพียง 499 องค์ อนาคตเป็นพระหลักที่หายากของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ปั๊มเหมือนหลวงพ่อมากนะครับรุ่นนี้ ด้านล่างมีตอกเลข ตอกโค้ด กันปลอมแปลงในอนาคตนะครับ วันนี้ก็พามาชม รูปเหมือนปั๊มพิมพ์จิ๋ว หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ